ครับวันนี้ก็อากาศเปิดๆหน่อยนึงนะครับก็ออกมาดูผึ้ง ครับก็เดินมาในป่านี่ก็เห็นตัวตอม ดอกอะไรก็ไม่รู้นะครับดอกสีเหลืองครับเห็นอยู่ตัวนึงนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะรังจะอยู่ตรงไหนนะครับนะ เดี๋ยวให้ดูตัวผึ้งครับไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ นี่ครับ ดอกสีเหลืองๆนะครับบนป่าหญ้าอยู่นะตัวผึ้งบินอยู่ ดอกเจ็ดชั้นนี่นะครับ ดอกกำแพงเจ็ดชั้นนะครับ นะผึ้งตอมอยู่เลย ครับ มีหลายตัวเลยครับตอมอยู่นะ นะครับเปิดตัวผึ้ง ยังหารังไม่เห็นนะครับนะ มาดูดอกไม้มันนี่นานนะครับกว่าจะบินนะครับบินหลายตัวอยู่ มาเดินสุ่มหามาเรื่อยๆนะครับจากดอกสีเหลืองก็เป็นดอกเจ็ดชั้นนี่ครับ ในป่านี่ หลายตัวเลยครับเนี่ย ครับก็ เดินลุยป่ามาเรื่อยๆครับ เจอมาเจอแล้วครับรัง โอ้ย อัศจรรย์ ยังลกหายากนะครับ ผมไม่ได้นั่งดูตัวนะครับเดินสุ่มหาเลยเพราะว่าตัวมันตอมหลายนะครับ เดี๋ยวให้ดูรังครับ นะครับ อยู่ก็กิ่งกระถินฮักนะครับ โอ้ เห็นไหมครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ โอ้ ย้อนแสงนิดนึงนะครับซูมมา หลังก็พอประมาณนะครับไม่ใหญ่มากหรอก ผึ้งกำลังจะออกหากินครับผึ้งแถวนี้เข้าใกล้มันไม่ได้นะครับเดี๋ยว หานั่งพักเหนื่อยก่อนนะครับวันนี้มากับพานชัยครับแต่ว่าเดินไปทางไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวแต่โทรหา ครับผมหลังนี้ก็ที่เห็นนี่เดี๋ยวให้พานชัยขึ้นเมี่ยนนะครับกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ ให้พานชัยฉลองก่อนนะครับเดี๋ยวรอไปชมได้เลยครับที่ ช่อง YouTube พานชัยเสาห้าหรือว่าทาง Facebook ก็ชาญชัยทองสวัสดิ์นะครับ กำลังเตรียมตัวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อหลังอื่นนะครับนะหลังแรก ให้พานชัยเป็นคนจัดการก่อนนะครับ เตรียมตัวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวไล่สดทาง Facebook ให้ดู ครับเจอรังที่สองนะครับ รังก็ใหญ่พอสมควรอยู่ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้หน่อยนะครับ
เป็นเมตรเลย
เป็นเม็ดนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ครับ รังที่สองนะครับ ต้นกระถิน วันนี้มันหมานนะครับสองรังแล้วนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวรังนี้ขึ้นเงี้ย
บอกเรียก
พานชัยบอกว่าผมมีหมายหมานหมานนะวันนี้ นี่เลยนะครับรังผึ้ง ครบไม่ค่อยติดนะครับ โอ้ ชัดเจ๋วไม่เอ่ยนะครับ เดี๋ยวหลบหนามเล็บเดียวด้วยโอ้
ค่อยๆเดินมา
เสียงอาจจะไม่ ดังพอนะครับ หนามเล็บเดียวเลยใช่
ฮะ
หนามเล็บเดียว
กระโดดขึ้นไปถึงไหมนะ ใหญ่มาเลยนะครับผม โอ้หลังขาวนะ แปดห้าก่อน
โอ้ยตายตายตาย
แบบนี้ชูนะผม
ตาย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 
เจอหนามนะครับ หวานทิ่มตาด้วยนะ ทิ่มตาด้วย หลังขาวโป๊ะเลย
โอ้ได้ลังอยู่นะครับ
หลังกลางมีนิดเดียวนะ แม่กล้องซูมไม่ได้ครับ เดี๋ยวลองซูมนะครับ ตอนนี้เต็มนะครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่าเห็นไหมตัด
รับน้ำก่อนน้ำเล็บเดียวครับ
ตัดนะครับ ได้
ตามตัวสวยๆอยู่เลย
ชัดเจนนะผม ชัดหรือเปล่านะครับ โอ้ย ตึ๊บนะครับ เนี่ย เริ่มลงมา มาล่าง ลงลงที่ก็สวยอยู่ เจอหนามเล็บเดียวแล้ว หลังใหญ่นะผม
น้ำจะเลี้ยว
เมตรกว่าเลย น้ำก็ สวยเลยผม เมตรสองอาจจะไม่ค่อยดีครับผม จงร่องกลางไว้ เอามาสักโล เอาลังสักโลกว่าสองโล ได้ จงไว้ที่รอบสองนะครับ แต่ต้องปาดหลังรถเลย
โอ้
น้ำเล็บเหี่ยวนะครับ
แต่ ไม่มีหนามไม่เห็นหนามตอนนั้น
วันนี้ก็ เป็นรังที่สองแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เห็นไหมเรา
ชัดเจนแล้ว ไม่บีบออกที่นั่นน่ะเดี๋ยวฉีกนั่นแหละ เอ๊ะ
เดี๋ยวย่ามถึงมาใส่ล้างนี่ก็อยู่
เอาไหม
เอามา
เดี๋ยวไปดูยา
ย่ามไหนย่ามไหนกระเป๋าฉัน เอาก็ขอด้วยนะครับ เงินถึง
ได้กว่า กลางวัน
ฝากผมชิมไปแล้วกันนะครับ
นั่นแหละปล่อยไปได้เลยขนาดนั้น จากขนาดสองโลนะ แบ่งขนาด หย่อนถึงไหมนะ ได้ไปเอาเลย เอา เอาไอ้ที่โต๊ะก็ได้
ปาดหัวให้
ใส่ข้อตีนะ
เอาลงใส่กันครับ ตัวนี้เดียวครับ พอแล้ว
สวยเลยครับ ก็ดี ยานาวานะครับ มันมีหมายนะครับ หมาย หมายกำลังขึ้นครับ หมายครับ
ไม่ใช่ใหญ่กว่านั้นนะครับ
ธีรศักดิ์ครับผมธีรศักดิ์ หมายน้อยครับ มาด้วย เอาโอเค
หวานครับติดตานะครับแต่ก้อนใหญ่ๆครับ มันสวยๆอยู่นะครับ
จะเด็ดแล้วครับบาท
ลังไปด้วยกันแล้วกันนะครับปล่อยไปแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็เกี่ยวต่ออันนี้
เดินหลังกันนะ เจาะอ่างที่รังนะผมก็ มันไม่คือเงินต่ำเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ไม่ขึ้น
โอเคครับลุง ไปเดี๋ยวเราไปหาดูรังอื่นต่ออีกนะครับ รังมันขายได้นะครับก็อย่าว่ากันนะครับ อาชีพหาผึ้งหาอยู่หากินนะครับ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเดินดูรังต่อไป ครับมาต่อกันอีกรังนึงนะครับรังนี้ ก็รู้สึกว่าจะเป็นผึ้งใหม่ครับแต่ว่าจำเป็นต้องเอานะครับนะเดี๋ยวให้ดูรังผึ้งครับ ครับ เป็นพุ่มนะครับ เป็นดำๆอยู่เห็นไหม รังผึ้ง รังที่สามนะครับรังแรกใช้ขึ้นไปแล้ว รังหนึ่งจำเป็นต้องเอานะครับเดี๋ยวจะหายนะครับนะ ดูอยู่ว่าเป็นผึ้งใหม่อยู่นะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวขึ้นไปรุ่นกัน หลังกระดาษอยู่เลยครับ นะครับจำเป็นต้องเอานะครับ ได้น้ำอยู่นิดนึงนะครับ ครับเกสรอย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวหาตั้งกล้องให้ชมตรงไหนแล้ว ครับควันอุตลุดเลย ตอนแรกมันก็จะจงไว้นะครับไม่เช้ามาเห็นแล้วจะจงไว้แต่ว่า เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับมีคนมัน ต้องการจะเอาก็เลย ต้องเก็บก่อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องให้ชม ไม่ว่ากันครับจำเป็นต้องเอานะครับ ให้เกสร นั่นนะครับ เจอแล้ว เจอแล้วก็จะปล่อยไว้แต่ว่า มีคนจะมาตีนะครับก็เลยต้องเอาก่อนนะครับ อืมเกสรผลน้ำหวาน เกสรผลอ่อน ก็อ่อน นิดนึงนะครับ ไม่ได้ว่ากันนะครับเกสร เอาได้ก็ต้องเอาครับ บอกจากพันโมกหน่อย ก็อ่อนอยู่นิดนึง คิดให้ ได้อยู่ หวานช่ำๆนะครับ อันนี้สักโล ขอก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะหายนะครับ หาได้ผมเอามาสองลูกแต่ยังไม่ใช่ที่ไหนครับก็ วันนี้ก็สองสามลังนะครับลังนี้ก็ลังอ่อนๆลังใหม่นะครับนะก็จะว่ากันนะครับนะจำเป็นต้องเอาจริงๆนะครับเพราะว่าเห็นไว้แล้วแต่ว่าไม่ไม่ตีไม่เศร้านี่นะครับพอดีมีคนจะมาตีก็เลยต้องมาจัดการก่อนนะครับโอเคครับผมยังไงก็จะว่ากันหาอยู่หากิน สุดท้ายนี้ให้พี่น้องโชคดีครับมีความสุขครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผม จากผมหมายน้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ